เอา ครับสวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม สวัสดียามเย็นอันนี้ก็สี่แยกบ้านกวดครับ เรามา ที่ร้านโทรศัพท์ครับ เรามาที่ร้านโทรศัพท์ อันนี้ร้านโทรศัพท์ชื่ออะไรนะ ชื่อร้านโทรศัพท์อะชื่ออะไรนะ ฮะ K Mobile อ่ะ K Mobile อยู่กับสี่แยกบ้านกวดเนาะก็คงจะรู้จักกันดีถ้าใครผ่านไปผ่านมาอ่ะวันนี้ก็ พา เขามาเอาแล้วเจ๊เขาไม่เคยอยู่ร้านบ่
เขาอยู่ครับวันนี้แต่ว่าวันนี้เขาไปทำธุระ
ฮะ เขามีหลายร้านหรือเปล่า มีหลายร้าน อ๋อเขาไปเช็ค อ่ะวันนี้ก็ คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะ ก็ไม่ใช่ใครก็แม่บ้านผมนี่แหละ <laughs> เป็นแม่บ้านครับเขาอยากได้โทรศัพท์ใหม่ เขาอยากได้โทรศัพท์ใหม่แต่เจ้าของร้านไม่อยู่แต่คุยกับลูกน้องก็คงจะเนาะ โอเคไหมนี่ ฮะ โอเคไหม โอเคนะ อืม คือ ร้านนี้นะ ร้านก็ เราก็จะคุ้นกันดีเนาะผ่านถ้าคนที่เขาอยู่กับอำเภอบ้านกรวดนี่ มาถึงสี่แยกปุ๊บก็มองเห็นเลยมองเห็นเลย มองเห็นร้านเลยสี่แยกบ้านกรวดจอดติดไฟแดง พอดีแต่โทรศัพท์เขายังไม่เสียหรอกแต่เขาอยากได้แบบรุ่นใหม่ๆรุ่นแบบเร็วๆแรงๆอะไรแบบเนี้ย
มันช้าแล้ว
ฮะ
มันเชยมันช้าแล้ว
เออถ้างั้นก็ไอ้เครื่องเก่าก็ให้ผมอะ ผมจะรับใช้เอง ผมจะใช้เอง แต่อันนี้ก็คุยกับลุงน้องเจ๊เก๋ไปก่อน เรื่องอันนี้นี่ตกลง มาซื้อซิมหรือว่ามาซื้อโทรศัพท์
เช็คสิทธิ์ดูก่อน
อ๋อเช็คสิทธิ์ได้อยู่แล้วเครดิตดีไม่มีปัญหา <laughs> เครดิตเฮ้ยได้โทรไปยังอ่ะ เอาโทรไปปิดบัญชีอ่ะ ฮะ วันนี้มีเขาบอกว่าอะไรอ่ะจะให้ฉันอีก100,000อ่ะวันนี้ วันนี้นะ ฮะ วันนี้เขาโทรบอกว่าทิดโก้นะใช่อีก100,000หมดอะไรเขต30แต่บอกโอ้ไม่หรอกครับอย่างนี้แหละอย่างนี้
อ๋อแล้วทำไมไม่บอกมันเลยว่าจะปิดบัญชี
ไม่เดี๋ยวให้คุณโทรไป ให้คุณโทรไปปิดบัญชี โอ้ยนอกเรื่องแล้วครับผมต้องขอโทษด้วย นี่ครับ ร้านนี้สดผ่อน
แม่ได้แต่งงานกับคุณยังไหม
แวะมาได้เลย
มีลูกกี่คน และแล้วสื่อสารความแม่
เออ มันถาม
ตอนนี้เป็นอาชีพอะไร
วันนี้เป็นพนักงาน
พนักงานโรงพยาบาลบ้านกรวด เป็นแม่บ้าน เงินเดือน 13,000 บาท
โรงพยาบาลบ้านกวดเนาะ
<laughs> ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ก็ กำลังเช็คสิทธิ์อยู่ครับว่าจะได้เครื่องใหม่หรือเปล่า แต่ก็เครื่องใหม่ก็จะเอาแบบรุ่นใหม่ๆเลยนะไม่เอารุ่นเก่า
เดี๋ยวหนูขอถ่ายหน้าแม่หน่อยนะ
เดี๋ยวหนูไอ
ต้องถ่ายขนาดนี้เลยนี่
งั้นขอสแกนหน้าเฉย
เดี๋ยวกำลังทำงานเดี๋ยวจะสอบถามหน่อย ไอรุ่นใหม่มายัง
ๆรุ่นใหม่ตอนนี้มี A555T
นั่นแหละเขาอยากได้รุ่นนั้นแหละ
อ๋อนี่ไงมาพอดีเลย
เฮ้ยมาพอดีเลยนะ โอ้ไหนไหนเอามาดูหน่อย เอามาดูหน่อยมาชมหน่อยชมหน่อย
อืมดูนี่
ใช่ไหม
ดูข้างในนี่
ใช่ไหมเอามาดูหน่อยมา ก็ จะซื้อเงินสดก็ได้แต่คนเราต้องเอาเงินไปใช้ทางอื่นเราก็ต้องผ่อนเอา มันเป็นเรื่องปกติ K ใช่ไหม K Mobile ใช่ไหม ร้าน K Mobile ครับพอดีขอโฆษณาให้เขาหน่อย K Mobile สี่แยกบ้านกรวดครับ ผ่านมาก็เห็นเลย มา ติดต่อสอบถาม ไอ้ ลูกน้อง เจ๋
ก็คือแค่บอกเครื่องใหม่ก็ 3,000 กว่า อันนี้เครื่องเหมือนกันแต่ว่าถ้าอันนี้แม่จะดู A55 5G ใช่ไหม A5 5G มันอยู่ที่ 15,999
อุ้ยทอดอะไรอ่ะทำไมกินเค็มจัง
แม่ดาว 4,800 บาท อันนี้ก็คือได้เครื่องเลยบวกค่าธรรมเนียมด้วย200ก็ตีไปก็ถึง5,000พอดีเนาะ ผ่อน ส่งเดือนละ720 บาท เครื่อง10,000ขึ้นมันจะผ่อน1 ปีครึ่งเป็น18 เดือน18 งวด ส่วนเครื่องต่ำกว่า10,000ก็1 ปีปกติ
อันนี้คือผ่อนแบบไม่ติดไม่
ไม่ติดเลยผ่อนเครื่องเปล่าใช่
เป็นรายเดือนอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใส่ได้ทุกซิม
ต้องมีเงินดาวไหม
ดาว
ต้องดาวฮะ
ดาว 30%
ดาวเท่าไหร่อ่ะ
30%
30%
30% 3,000 บาท อ๋อ
ก็อยู่ที่ราคาเครื่องราคาเครื่อง15,999ก็
ใช่
ดาว 4,800
มันไม่ได้เหมือนเราซื้อสด
อันนี้นี่ราคาเครื่องเท่าไหร่นะ
15,000
15,999
เฮ้ย 15,000 แล้วไม่ มันไม่มีโปรไม่มีอะไรลดเลยบ่
ไม่มีเลย
ไม่มีนะ
เพราะว่าเมื่อวานลูกซื้อจากที่นู่นมันมีโปร
เมื่อวานซื้อให้ลูกสาวรุ่น55เนี่ยเขา13,000นะ
แต่มันไอ้นี่มันโปรไอ้นี่
เออ
<laughs> ไอ้นี่มัน
เฮ้ยใช่ไหม
ไอ้นี่มันเรา
เอ้ยขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะ <laughs> พูดออกสื่อเลยเนี่ย
มีเครื่องผ่อนไม่มีอะไร
เออ ขอโทษด้วยขอโทษด้วย เออ
มันจริงๆมันมาสองตัวแม่ตัว
มัน 35นี่ก็ได้
ใช่ตัวใหม่ตัว35ตัว35จะ เอ่อ11,999
อืม
มันไม่ได้
ทาง
มันก็เหมือน
ทางนี้ราคา 15,000นะครับผม แต่เมื่อวาน
แต่ว่าเครื่องนี้ก็
โอนเงินไปให้ลูกสาวซื้ออยู่ที่จังหวัดจันทร์
ราคา
13,000ครับ
มันแตกต่างกันที่สเปคกับ
ก็ไม่เป็นไรครับมันเนาะเรามาดาวเขาเรามาเซ็นเขาเนาะ
ตัว A35 5G ความจุ 256 เหมือนกันกับตัว55 แต่ว่า
ก็ มันก็เป็น เรื่องปกติเรื่องธรรมดาอ่ะ
แรมไม่เท่ากัน
หลับคลิปนี้บายบายครับเดี๋ยวคุยกับ
ตัว 55 จะแรม 12ตัวนี้จะ
พนักงานขายก่อนครับ